ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันยามดึกครับพี่น้อง ยามดึก เที่ยงคืนแล้วครับพี่น้องเที่ยงคืนกว่าแล้ว แต่ว่ายังเฮ็ดงานในวันที่สาม อยู่ครับ เข้ากะยามคืนครับเข้าเวรยามคืน ฮ้อนพี่น้องฮ้อน โอ้ยนั่งอยู่ในป้อมก็ฮ้อน มายืนอยู่ข้างนอกก็ยุงหลายครับพี่น้องโอ้ย แนวใด ฮ้อนอ้าวครับพี่น้องฮ้อนอ้าว เรียกว่ายืนตากลมอยู่ข้างนอก อยู่ข้างทางครับพี่น้องอยู่ข้างทาง ดึกมา รถก็เริ่มย้อยแต่ละคันสองคัน แต่ว่าว่างหัวค่ำรถหลายคัก ยุงหลาย นั่งข้างในก็ฮ้อนพี่น้อง ก็เลยออกมาตากลมข้างนอก ตากลมให้ลมเป่าข้างนอก คันย่างออกมาข้างนอกก็ยุงหลายบัดทีนี้ จักแนวใด บรรยากาศยามค่ำคืน หลังเที่ยงคืนแล้วครับพี่น้อง เฝ้าร้านกาแฟเป็นสโมสรครับพี่น้อง เป็นสโมสร นี่เพิ่นปิดร้านแล้ว มันสิทรงมืดจักหน่อย เฮาก็คอยย่างตรวจตา ทุกชั่วโมงครับพี่น้อง อู้นข้างในเป็นลานจอด พาชมบรรยากาศยามมืดมืดค่ำค่ำ ตอนดึกครับเที่ยงคืนกว่า ต้นไม้ก็เขียวคนสวนดูแลต้นไม้ดีขนาดเนาะ อันนี้เป็นบริษัทใหม่ครับที่มาดูแล บริษัทเก่าที่ดูแลนั่น อยู่หมู่บ้านครับ อันนี้ที่เป็นของบริษัทแม็ก แม็กดีไซน์ เสื้อผ้ากางเกงยีน แม็กครับ อันนี้ดูแลร้านจอด เป็นร้านกับข้าวร้านคาเฟ่ โอ้ ยังเหลือรถคันหนึ่ง สงสัยรถพนักงานเพิ่นฝากไว้ นี่แหละครับ เบิ่งแยง ตรวจความเรียบร้อย แอเออ หลังคาเพิ่นลืม ลืมเปิดไว้ มืดจักหน่อยครับพี่น้อง เพิ่นปิดไฟเบิดแล้ว เพิ่นปิดร้าน ก็มีแต่ ผมนี่ละอยู่ผู้เดียว อันนี้เป็นห้องเสบียง อยู่ในซอกในมุมนะ เอา มาอยู่จังซี่เหมียว แมวดำ ไปไหนอ่ะ ฮะ ตามทำไม ฮะ มาตรวจงานเป็นหมู่บ่ หม่องที่กั้นกลวยนี่ก็เอาไว้ให้ ลูกค้ามากินข้าวครับ ลูกค้ามากินข้าวมากินกาแฟ แต่ข้างในนั่น ที่บ่ได้วางกลวยเป็นของพนักงานครับ ที่กั้นเพราะหยัง เพราะว่าพนักงานเพิ่นขี้คร้านแล่นเข้าไปข้างใน ไปจอดอยู่มื้อนี้ลูกค้ามาก็สิแล่นเข้าไปข้างในเบิดทีนี้ ลูกค้า ขาจร ลูกค้าข้างนอก อืม เสาไฟโซลาร์เซลล์ สงสัยเบิด เบิดแบตแล้ว อยู่ได้ประมาณสามทุ่มกว่าสี่ทุ่มแล้วครับ ต้นเนี่ย มีทั้งหมดสี่ต้น เหลือต้นเดียวพูน เหลือต้น ฝั่งพุ่นก็มีสองต้น ดับไปแล้ว อยู่ผู้เดียว หาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ประตูเข้าห้องสโตร์ครับ ฝั่งทั้งพี่สิเป็นทางเข้า เป็นสโตร์หม้องถ่ายโฆษณาถ่ายหยัง ยังเสาเดียวก็โด เสาโซลาร์เซลล์ก็ได้ อู้เสาผุนดับแล้ว นี่นะครับย่างตรวจทุกชั่วโมง หน้าที่ของเฮาครับ นั่งอยู่ในป้อมก็ฮ้อนเอา หนาวได้บ่กี่มื้อเนาะ กลับมาเอาอีกแล้ว พี่น้องเอ้ย จากแนวใด เอ๊ะว่าพื้นเพิ่นน่าสิติดไฟให้สว่างเนาะ มืดตึ๊บ เวลาเราตรวจต้องพกไฟฉายนำ คันซั้นบ่เห็นหยังเลยเนี่ย มามื้อแรกตื่นนี่ครับพี่น้อง ตื่น ตกใจเบิด ฮะ รูปคนเนี่ย หุ่นคนเนี่ย เนี่ย ตื่นนี่ พี่น้อง ยืนถือถ้วยกาแฟอยู่นี่ ยังดำอึ้งครึงอยู่เนาะ ตื่นนึกว่าแต่ผู้ใดมายืนเฮ็ดหยังอยู่นี่ อืม บรรยากาศยามค่ำคืนดึกดื่น ตรวจแล้วก็ย่างมา ประจำจุดอยู่ป้อม อยู่ผู้เดียว โดดโดด บ่มีกำแพงซะแหมพี่น้องเอ้ย อันตราย จับป้อม โอ้ย ข้างในมันร้อนพี่น้อง มีพัดลมแต่ว่ามันร้อน นั่งข้างล่างข้างนอกนี่ เย็นดี แต่ว่ายุงหลาย อืมมืดตึ๊บเลยพี่น้องเอ้ย มืดตึ๊บเลย ฮ้อนจั่งใดสิเข้าไปนั่งดอกยุงหลายโพดข้างนอก คลิปนี้ก็แค่นี้กันเด้อครับ สวัสดีครับผม